แต่ว่าในคลิก160 นั้นค่อนข้างชัดนะครับว่าทาง Honda ตั้งใจจะดีไซน์ให้เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น city bike นะฮะเน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก ข้อดีของการมีพื้นพักเท้าเรียบแบบนี้นะทำให้เราสามารถบรรทุกของได้สะดวกนะครับ แต่ว่าใน PCX 160 นั้นเบาะคนซ้อนนั่งสบายกว่า พื้นพักเท้าของคนขับสามารถขยับไปมาได้สะดวกมากกว่า ยางด้านหน้าเป็นยางที่หน้ากว้างกว่า แกนโช้คของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า PCX 160 นั้นได้ของที่เยอะกว่าตามราคานั่นแหละ สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิวเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Click160 กับ PCX 160 ซึ่งทั้ง 2 คันเนี่ยเป็นปีใหม่ล่าสุด 2024 แล้วก็เป็นโฉมใหม่ล่าสุดด้วย ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเครื่องยนต์ของ Click กับ PCX นั้นเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกันนะครับ เป็นพิกัด 160 cc เท่ากัน แต่ว่าราคาของทั้ง 2 คันเนี่ยห่างกันถึง 33,000 บาท ซึ่งคันไหนเหมาะกับใคร หรือว่าคันไหนน่าใช้กว่ากัน ในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่Jast Sreepomsa Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพนะครับ อย่างที่พูดไปในต้นคลิปเนาะเดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง Honda Click 160 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาจะเหลือรุ่นเดียวแล้วนะครับ ก็คือรุ่นที่มี ABS ส่วนใน PCX ก็เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีรุ่นเดียวเหมือนกันก็คือรุ่นที่มี ABS รุ่น Combine Brake ทั้ง PCX แล้วก็ Click 160 จะไม่มีแล้วนะครับ รวมถึงในปีใหม่ล่าสุด 2024 เนี่ย ก็จะมีสีใหม่ ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์นั้นทั้ง PCX 160 แล้วก็ Click 160 ใช้เครื่องยนต์พิกัดเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 160 cc แต่ว่าแรงบิดและแรงม้าแตกต่างกันนะครับ รวมถึงใน PCX 160 จะมีออปชันบางอย่างที่ใน Click 160 ไม่มีเหมือนกัน ระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ไม่เหมือนกัน รวมถึงระบบช่วงล่างทั้ง 2 คันนี้ก็แตกต่างกันชัดเจน เลยทำให้ราคาของทั้ง 2 คันนี้แตกต่างกัน อย่างใน Click 160 นั้นเขาจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 73,900 บาท ก็จะมีรุ่นเดียวราคาเดียวนะครับ ส่วนใน PCX 160 นั้น 107,500 บาท ก็จะมีราคาเดียวด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเรามาไล่เรื่องของสเปคกันก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูแต่ละจุด แล้วก็เดี๋ยวจะมีสรุปอีกทีในท้ายคลิปเนาะ อย่างแรกก็คือในเรื่องของไฟหน้ากันก่อนนะครับ ทั้ง Click และ PCX นั้นไฟหน้าเขาจะอยู่ที่ตัวคอนโซลกลางของตัวรถนะครับ แล้วก็เป็นแบบ LED เหมือนกันนะ เป็น Full LED เนาะ ทั้งไฟเลี้ยว ทั้งไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยวซ้ายขวา แต่ว่าดีไซน์นั้นแตกต่างกันชัดเจนนะครับ อย่างใน PCX เนี่ยเขาก็จะออกแบบให้ตัวรถมันเป็นสไตล์พรีเมียมสกูตเตอร์ ออกแนวแบบเรียบหรูนะครับ ไฟหน้าจะเป็น LED นะครับ แล้วก็ มีไฟหรี่รวมถึงไฟเลี้ยวก็จะติดอยู่ในตัวชุดโคมเดียวกันกับทางด้านหน้า ส่วนในคลิก160 นั้นดีไซน์ของเขาจะออกแนวเป็นสกูตเตอร์สปอร์ตนะครับ ซึ่งตัวไฟหน้าก็เป็น LED เหมือนกันนะครับ มีไฟหรี่ซ้ายขวาเหมือนกัน ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็เป็น LED เหมือนกัน แต่ว่าคลิก160 นั้นชุดแฮนด์ของเขาจะเป็นชุดแฮนด์ที่ยกแยกออกมาจากชุดแฟริ่งด้านหน้า เขาก็จะมีชุดแฟริ่งครอบที่เป็นโลโก้ของ Honda ตรงเนี้ย แล้วก็มีสีของตัวรถที่ติดอยู่ทางซ้ายขวาตรงนี้ด้วย ซึ่ง Honda Click ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาแบบนี้แหละ ตั้งแต่รุ่นแรกมาจนถึงรุ่นปัจจุบัน ส่วนใน PCX 160 นั้น ตัวแฮนด์ของเขาจะถูกแยกออกมาจากชุดคอนโซล และชุดแฮนด์ของเขาก็จะเป็นแฮนด์แป๊บแบบนี้นะฮะ นี่ดูด้านหลัง เป็นแฮนด์แป๊บแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ PCX แบบนี้มาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ชุดเรือนไมล์ของ PCX กับ Click 160 ก็จะแตกต่างกันด้วย อย่าง Click 160 นั้นเรือนไมล์ของเขาก็จะติดอยู่ที่ตัวคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ Full LED บอกการทำงานของเครื่องยนต์ได้ครบทั้งความเร็วรอบเครื่องอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B ก็จะเป็น Full Digital นะครับ รวมถึงใน PCX 160 นั้นเขาจะมีระบบ Traction Control System ซึ่งในตัวหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกเพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งใน Click 160 นั้นมันจะไม่มีระบบ traction control เพราะฉะนั้นตัวหน้าจอเรือนไมล์ของเขาก็จะบอกการทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวดีไซน์ของเรือนไมล์จะแตกต่างกัน เพราะว่าตัวเรือนไมล์ของเขาจะติดอยู่กับตัวแฮนด์รถดีไซน์จุดนี้แตกต่างกันชัดเจนเนาะ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานอย่างอื่นเหมือนกันเลยนะครับ อย่างตัวประกับทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยของ Click 160 นั้นก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ปุ่มแตรเหมือนกัน ส่วนฝั่งด้านขวานั้น ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น idling stop ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือ แต่ว่าใน PCX 160 นั้นเขาจะเพิ่มปุ่มไฟฉุกเฉินเข้ามาด้วยที่ประกับทางด้านฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้ายนั่นเหมือนกันนะครับ มีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปุ่มแตรเหมือนกันเลยนะฮะ และใน PCX 160 ตัวใหม่เนี่ย เนื่องจากเขามีแค่รุ่นเดียวที่เป็นรุ่น ABS เพราะฉะนั้นระบบเบรกด้านหลังของเขาจะเป็นแบบดิสเบรกก็เลยจะมีปั๊มบนน่ะที่เป็นปั๊มเบรกแบบนี้นะอย่างเดียวนะครับ ตัวก้านเบรกที่เป็นสลิงดึงแบบเมื่อก่อนจะไม่มีแล้วนะครับ ในคลิก 160 ก็เช่นกันนะฮะ เนื่องจากมีรุ่น ABS รุ่นเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเบรกหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นปั๊มเบรกอย่างเดียวนะครับ จุดนี้ทั้งคลิก 160 แล้วก็ PCX ก็จะเหมือนกัน ต่อมาในเรื่องของกุญแจนะครับ ทั้ง PCX 160 และคลิก 160 ก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะฮะ หรือว่ากุญแจ smart key เหมือนกันเลยนะครับ นี่ไง นี่ก็คือกุญแจของ Honda Click 160 นะครับ ซึ่งกุญแจแบบนี้สะดวกมากนะครับ แต่ว่าในคลิก 160 นั้นเนื่องจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเขาอยู่ที่ใต้เบาะ เขาก็เลยจะมีแค่ปุ่มเปิดใต้เบาะปุ่มเดียวนะครับ ส่วนใน PCX 160 นั้น เนื่องจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงเขาแยกออกมาที่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะมีปุ่มกดที่เป็นปุ่มเปิดฝาถังด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มกดเปิดใต้เบาะด้วยนะครับ ซึ่งถังน้ำมันเชื้อเพลิงของ PCX 160 นั้นก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ก็คือมีขนาด 8.1 ลิตร ส่วนในคลิก 160 นั้นถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเขาจะอยู่ที่ใต้เบาะนะครับ แล้วก็มีความจุอยู่ที่ 5.5 ลิตร จุดนี้แตกต่างกันแล้วเนาะ ในคลิก 160 จะมีขนาดถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่เล็กกว่า PCX 160 ส่วนใต้เบาะของ PCX 160 นั้น นี่มีขนาดใหญ่โตอลังการงานสร้างมากนะครับ เพราะว่าถังน้ำมันเชื้อเพลิงของ PCX 160 นั้นถูกย้ายไปไว้ที่คอนโซลกลาง เขาก็เลยสามารถทำ U-Box ขนาดใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ได้ แต่ว่าในคลิก 160 นั้น มันต้องแชร์พื้นที่ เพราะฉะนั้น U-Box ของเขาก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ เล็กกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือในคลิก 160 นั้นเขาจะไม่มีสปริงหัวเบาะนะ ถ้าเกิดเราปิดมันก็จะปิดลงมาเลยนะครับ แต่ว่าใน PCX 160 นั้นเขาจะมีสปริงตรงนี้มาให้ ถ้าเกิดเราปิดเนี่ย มันก็จะเบาแรงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดขึ้นเนี่ย เห็นไหมมันก็จะเด้งเปิดขึ้นไปเองอัตโนมัติแบบนี้นะฮะ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างกันเนาะ ส่วนความสูงเบาะนั้น ใน PCX 160 เนี่ยมีความสูงเบาะอยู่ที่ 76.4 เซนติเมตรนะครับ ส่วนในคลิก 160 นั้นมีความสูงเบาะอยู่ที่ 77 เซนติเมตรก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าดีไซน์ของตัวเบาะนั้นจะแตกต่างกันชัดเจน เพราะว่าคลิก 160 นั้นเขาจะดีไซน์ตรงช่วงนี้แคบมากกว่า PCX นะครับ ซึ่งใน PCX นั้นก็จะมีความกว้างของช่วงนี้มากกว่านะครับ ส่วนตัวหัวเบาะนั้นก็จะเป็นเหมือนอานจักรยานด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันนะ ทั้ง PCX แล้วก็คลิกแล้วก็ด้านข้างตรงนี้เขาจะมี slope ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ในคลิกก็เช่นกันนะฮะ นี่ ปาดข้าง slope แบบนี้เหมือนกัน ส่วนเบาะคนซ้อนนั้น ใน คลิก 160 เนี่ย ถ้าเกิดนับช่วงโหนกตรงนี้มาจนถึงช่วงท้ายเนี่ย คลิก 160 จะมีความยาวอยู่ประมาณคืบกว่าๆนะครับ คืบหน่อยๆเนาะ ส่วนใน PCX 160 นั้น จุดนี้ค่อนข้างชัดนะครับว่ามีความยาวที่มากกว่า รวมถึงความกว้างที่มากกว่าด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครมีสายซ้อนเนี่ย แน่นอน PCX 160 จะถูกใจมากกว่าคลิก 160 นะฮะ ตัวกันตกด้านท้ายเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใน PCX 160 นั้นเขาจะมีชุด fairing ครอบด้านบนนะครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นอันลอยนะ สามารถลงมือเข้าไปจับแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายของ PCX นั้น ถ้าเกิดเราเปิดฝาท้ายตรงนี้ออกเนี่ย มันจะมีรูน็อตนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะใส่ชุดกล่องท้าย เราก็สามารถซื้อชุดถาดรองของกล่องท้ายมายึดน็อตตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าในคลิก 160 นั้นจะไม่มีจุดนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราจะไปใส่กล่องท้ายเป็นไรเดอร์อะไรแบบนี้นะ เราจะต้องซื้อชุดเหล็กท้ายที่เป็นชุดตะแกรงเหล็กท้ายเพิ่มอีกต่างหากนะครับ จุดนี้ก็แตกต่างกันแล้วเนาะ ต่อมานะครับก็คือพื้นพักเท้า ซึ่งในคลิก 160 นั้นเนื่องจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเขาอยู่ที่ใต้เบาะนะครับ ตัวพื้นพักเท้าก็เลยสามารถทำให้เรียบแบบนี้ได้นะฮะ ซึ่งมันสะดวกในการขึ้นลงเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เรายังสามารถบรรทุกของในจุดนี้ได้ด้วย แต่ว่าใน PCX 160 นั้นเนื่องจากมันมีถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ตรงนี้ พื้นพักเท้าของเขาก็เลยจะมีแค่ด้านข้างแบบนี้นะฮะ แต่ว่าใน PCX นะดีอย่างหนึ่งคือเขาจะมีพื้นพักเท้าที่สามารถเหยียบไปทางด้านหน้าแบบนี้ให้ด้วย แต่ว่าในคลิก 160 นั้นจะไม่มีนะครับ จะวางเท้าตรงพื้นข้างล่างได้อย่างเดียว แต่ก็สามารถสไลด์ซ้ายขวาได้ ซึ่งมันจะดีด้อยแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะในจุดนี้ แล้วก็เนื่องจากคลิก 160 นั้นเขาทำพื้นเรียบใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวโครงรถเนี่ยตัวเฟรมเนี่ยมันจะต้องโค้งลงมาด้านล่างไปตรงพื้นนะครับ ก่อนที่จะโค้งขึ้นมาอย่างชุดด้านท้าย ซึ่งในเรื่องของความแข็งแรงนั้นแน่นอนนะครับ PCX จะมีความแข็งแรงมากกว่า เพราะว่าเขาจะมีชุดโครงรถที่อยู่ด้านบนเนี่ยท่อนหนึ่งแล้วก็ด้านล่างอีกท่อนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความแข็งแรงของ PCX มันจะมีมากกว่านะฮะ ต่อมาในเรื่องของพักเท้าของคนซ้อนนั้น จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างกัน อย่างใน PCX 160 นั้น พักเท้าของเขา จะเป็นแป้นเหยียบแบบนี้นะฮะ ก็สามารถเหยียบได้เต็มฝ่าเท้ามากกว่าของคลิก 160 นะครับ เพราะว่าในคลิก 160 นั้น ก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปแบบนี้ ดีไซน์คล้ายรถสปอร์ตนะฮะ ก็สวยดีนะ ก็เท่ดีนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ย มันจะไม่สะดวกเท่ากับ PCX นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเรื่องของสายซ้อนเนี่ย PCX จะได้เปรียบคลิก 160 นะครับ เพราะว่าทั้งตัวเบาะก็ใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็พักเท้าก็จะเหยียบได้เต็มฝ่าเท้ามากกว่า คือถ้าใครมีสายซ้อนเนี่ย PCX 160 นั่งสบายมากกว่า ส่วนเรื่องของดีไซน์ด้านท้ายนั้น จุดนี้แตกต่างกันเนาะ เพราะว่าคลิก 160 นั้น ถึงเขาจะเป็น Full LED เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดีไซน์ของเขาจะเป็นดีไซน์ท้ายแหลม แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะถูกจับแยกออกมาจากชุดไฟท้าย ส่วนใน PCX 160 นั้น ชุดไฟท้ายของเขาส่วนตัวผมชอบนะ เขาจะรวมทั้งไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวาไฟท้ายไฟเบรกไว้ในชุดโคมเดียวกันเลย แล้วก็เขาจะมีพลาสติกใสครอบด้านท้ายอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าแบบนี้นะสวยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะ ส่วนท่อไอเสียเหมือนกันนะครับ ทั้ง PCX 160 และ Click 160 เนื่องจากเขาใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกันเนาะ ชุดการ์ดกันความร้อนพวกนี้ทางด้านท้ายทางด้านข้างเนี่ยก็สามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ แต่ว่าดีไซน์จะแตกต่างกันเล็กน้อยใน Click 160 นั้น แผ่นด้านบนตรงเนี้ยมันจะเรียบ แต่ว่าใน PCX 160 นั้น ตรงเนี้ยจะเป็นรู ส่วนการ์ดกันหม้อน้ำอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถใช้แทนกันได้ ส่วนอีกจุดหนึ่งเนาะผมข้ามไปเมื่อกี้ ก็คือตัวเก๊ะใส่ของนะครับ ใน PCX 160 นั้น เขาจะมีเก๊ะแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็ในเก๊ะของเขาก็จะมี USB charger นะครับ อยู่ตรงนี้ เป็นแบบ Type C นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ สามารถใส่โทรศัพท์หลายเครื่องได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในคลิก 160 นั้น เก๊ะของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าค่อนข้างชัดนะครับ แต่ก็ยังมี USB charger มาให้เหมือนกันนะ นี่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเป็นแบบ USB A นะครับ USB ดั้งเดิมเนาะ แต่ว่าในคลิก 160 นั้นเขาจะมีเก๊ะทางด้านฝั่งขวามาให้ด้วย แต่ว่าก็จะเป็นเก๊ะแบบเปิดโล่งนะครับ ซึ่งใน PCX 160 นั้นจะไม่มีเก๊ะทางด้านฝั่งขวา ต่อมาในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่รถทั้งสองคันนี้แตกต่างกันนะครับ อย่างโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยถึง PCX และ Click 160 จะเป็น telescopic เหมือนกัน แต่ว่าขนาดแกนโช้คต่างกันนะครับ เพราะว่าใน Click 160 นั้นมีขนาดแกนโช้คอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะฮะ ส่วนใน PCX 160 นั้นแกนโช้คของเขาจะมีขนาด 31 มิลลิเมตรก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ ส่วนตัวล้อแม็กนั้นแตกต่างกันเหมือนกันนะฮะ ถึงด้านหน้าเนี่ยวงล้อของ PCX จะมีขนาด 14 นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าหน้ายางของ Click 160 นั้นจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ ก็คือใน Click 160 เนี่ยจะใช้ยางไซส์ 100/80 ขอบ 14 แต่ว่าใน PCX 160 นั้น ยางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไซส์ 110/70 ขอบ 14 เป็นยางที่หน้ากว้างกว่า แต่แก้มเตี้ยกว่า ส่วนขนาดจานดิสเบรกนั้นมีขนาดเท่ากันเลยนะครับ ก็คือเป็นขนาด 220มิลลิเมตรเท่ากันนะฮะ แต่ว่าปั๊มเบรกของ PCX นั้นจะเป็น Nissin 2 pot ส่วนในคลิก 160 นั้นจะเป็น Nissin 1 pot นะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกัน แต่ทั้ง 2 คันเนี่ยจะมี ABS ด้านหน้าให้มาเหมือนกันนะครับ ทั้ง PCX 160 และคลิก ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังนั้น จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกัน เพราะว่าในคลิก 160 นั้นเขาจะมีโช้คอัพแค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็วงล้อของคลิก 160 นั้นจะเป็นขนาด 14 นิ้วเท่ากับด้านหน้า ส่วนยางก็จะเป็นไซส์ 120/70 ขอบ 14 แล้วก็เนื่องจากเป็นรุ่น ABS เนาะเขาก็จะมีดิสเบรกหลังมาให้นะฮะ แล้วก็ตัวปั๊มด้านหลังเนี่ยจะเป็นปั๊ม Nissin 1 ลูกสูบ ส่วนตัวล้อเนี่ยในรุ่นใหม่ล่าสุด 2024 เนี่ยคลิก 160 จะเป็นล้อสีทองของทุกสีนะครับ อย่างสีดำคันนี้ก็เป็นล้อทองเหมือนกันนะครับ ส่วนใน PCX 160 นั้น ระบบการสะเทือนด้านหลังของเขาจะเป็นโช้คอัพคู่นะครับ ซึ่งจุดนี้จะทำให้ PCX 160 นั้นมีความเขาเรียกว่ามีเสถียรภาพในการขับขี่ที่ดีกว่า ส่วนล้อหลังก็มีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าวงล้อด้านหลังของ PCX 160 นั้นจะเป็นขนาด 13 นิ้วนะครับ แล้วก็มีขนาดกระทะหน้าล้อที่กว้างกว่า ส่วนไซส์ยางก็ใหญ่กว่าเนาะ ก็คือเป็นไซส์ 130/70 ขอบ 13 แล้วก็ จานดิสเบรกของเขาจะเป็นจานคนละตัวกันนะ แต่ว่ามีขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือ 220 เท่ากัน ส่วนปั๊มเบรกของ PCX 160 เขาจะมาอยู่ด้านหลังแบบนี้นะ จะไม่เหมือนกันกับคลิกเนาะ คลิกเขาจะอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าใน PCX 160 มันจะมีโช้คอัพอยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะ ทั้งสองคันเนี่ยมี CC เท่ากันเลยนะครับ ก็คือ 156.9 cc แล้วก็มีขนาดของลูกสูบแล้วก็ระยะชักเท่ากันนะครับ ก็คือลูกสูบนะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 60มิลลิเมตร ส่วนระยะชักนั้นก็ 55.5มิลลิเมตร สั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงโดยระบบหัวฉีด PGM FI เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอัตราการบริโภคน้ำมันของทั้ง 2 คันเนี่ยแตกต่างกันนะ เพราะว่าใน PCX 160 เนี่ยทาง Honda เขาเคลมไว้อยู่ที่ 52 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร ส่วนในคลิก 160 นั้นทาง Honda เคลมไว้ที่ 47.6 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร คลิก 160 นั้นจะเปลืองกว่า PCX 160 แรงม้าและแรงบิดของทั้ง 2 คันเนี่ยไม่เท่ากันด้วย อย่างใน PCX 160 นั้นเขาจะมีแรงม้าสูงสุดที่ 15 แรงม้าที่ 8,500 รอบ แล้วก็มีแรงบิดสูงสุด 15 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบ แต่ว่าในคลิก 160 นั้นเขาจะมีแรงม้าสูงสุด 15.4 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบ แต่ว่าแรงบิดสูงสุดนั้นในคลิก 160 กลับน้อยกว่านะครับ ก็คืออยู่ที่ 13.4 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบ ก็คือค่อนข้างชัดนะครับว่าทั้ง 2 คันเนี่ยเขาจะมีระบบส่งกำลังที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใน PCX 160 นั้นเขาจะมีระบบป้องกันล้อสไลด์เนาะหรือว่าระบบ traction control มาให้นะครับ แต่ว่าในคลิก 160 นั้นจะไม่มีระบบนี้ สรุปเนาะ ว่า PCX 160 นั้นดีกว่าไหมคุ้มกว่าไหม ซึ่งส่วนตัวผมนะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะผมมองว่า PCX 160 ให้ของที่เยอะกว่านะครับ อย่างใต้เบาะเนี่ย PCX ก็ใหญ่กว่าเนาะถังน้ำมันก็ใหญ่กว่า เบาะคนซ้อนก็นั่งสบายกว่า ระบบช่วงล่างดีกว่านะฮะ แต่ว่า PCX นั้นจะมีน้ำหนักตัวที่มากกว่าด้วยนะ ก็คืออยู่ที่ 129 กิโลกรัม แต่ว่าในคลิก 160 นั้น ค่อนข้างชัดนะครับว่าทาง Honda ตั้งใจจะดีไซน์ให้เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น City Bike นะฮะ เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก อย่างน้ำหนักตัวรถของเขาก็เบากว่าเนาะ ก็คือ 118 กิโลกรัม แล้วก็ถึงตัวพักเท้าของเขาจะไม่สามารถเหยียบมาทางด้านหน้าเหมือนกันกับ PCX 160 ได้ แต่ว่าข้อดีของการมีพื้นพักเท้าเรียบแบบนี้นะทำให้เราสามารถบรรทุกของได้สะดวกนะครับ หรือจะเอาสัตว์เลี้ยง เอาน้องหมาของเรานะขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะให้ลูกหลานของเราโดยสารไปด้วย โดยการยืนตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดขี่ในหมู่บ้านเนาะ ขี่ในท้องไร่ท้องนาเนี่ย จุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มความสะดวกในการบรรทุกสัมภาระหรือบรรทุกคนหรือบรรทุกสัตว์เลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าใน PCX 160 นั้นก็จะไม่มีจุดนี้นะครับ ก็จะบรรทุกจุดนี้ได้ไม่สะดวกเท่านะครับ แต่ว่าใน PCX 160 นั้นเขาจะมีพื้นพักเท้าที่เหยียบไปทางด้านหน้าได้ ซึ่งค่อนข้างชัดนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเอา PCX 160 เนี่ยไปออกทริปเดินทางไกล แล้วก็มีคนซ้อนด้วย แน่นอนนะครับเบาะคนซ้อนนั่งสบายกว่า พื้นพักเท้าของคนขับสามารถขยับไปมาได้สะดวกมากกว่า คือพูดง่ายๆว่า PCX 160 นั้นได้ของที่เยอะกว่าตามราคานั่นแหละ ส่วนตัวผมนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชียร์ให้เพื่อนๆเล่น PCX ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันได้อะไรมากกว่าเนาะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ชอบ PCX ชอบคลิกมากกว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ ก็คือบริษัทชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจ Honda Click คันนี้หรือ PCX คันนี้หรือรถรุ่นอื่นๆ ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อกับทางฝ่ายขายได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ